นี่แยกไม่ออกอีก โอ้ ปล่อยเยอะเกิน
เริ่มถ่าย
ทางนู้นตะเลาะปล่อยหลังเลย
นี่ก็เป็นไฟผีปอบนะครับมบ ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับนะครับ ถ่ายยังครับถ่ายยัง
โอ้โฆษกไม่เห็นพูดเขาจะถ่ายไง
โอเคครับนี่ครับเตรียมปล่อยว่าวขนาดสามเมล็ดนะครับสามเมตรนะครับไม่ใช่สามเมล็ดนะครับ โดยทีมงานสิงแง่แง่แง่นะครับ
เจมส์เบ้อ เอาทางผิดมือ
เอาแล้วบ่นอะไรกับผม
ไหนมัดยังไงกันไม่รู้ เกินว่าไม่ใช่คนมัดนะครับเลยงงๆครับ เดี๋ยวนี่ทุบตรงไหน
เส้นใดเส้นหนึ่งนะ
ไม่ดอกครับเพราะไม่ได้มัดตัวเองครับ มัดตัวเองก็จะเข้าใจนะครับเพราะไม่ได้มัดตัวเองครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำการมัดเชือกนะครับผมนะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะฮะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ รักนะเจ๊เจ๊ นี่เราก็มาใส่เสื้อพัทยายูไนเต็ดนะครับ เสื้อมาหลายสิบปีแล้วครับ มันหล่อแต่ก็อร่อยนะครับ ทีมงานสิ่งนี้
นั่นนะมีไม้ให้ด้วย ไม้
ไม่เลย ว่าเอกยักษ์ครับเสียงเอกไม่ออกเลยนะครับ หางยาวเป็นกิโลนะครับ ใช่ใช่ใช่นู่นกำลัง เพิ่มแค่แค่อันนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวปล่อยนั่นไปก่อนนั่นแหละ ไปแล้วนะครับปล่อยเชือกไปแล้วนะครับ เฮ้ยปล่อยหางไม่ใช่ปล่อยเชือก หางประมาณห้าสิบล้านนะครับ ให้ถ่ายว่าวด้วยนู้นถ่ายว่าวเรานี่อย่าไปต้องถ่ายข้างบนหรอก
ก็ว่าเราหมดนี่แหละ
ถ่ายล่างก่อนเดี๋ยวจะปล่อยเนี่ยเป็นนี่เป็นไฟสามสีนะครับเป็นไฟ เขียวแดงน้ำเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ เป็นไฟค่อนข้างราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ก็ยาว สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็สวยเหมือนกันนะครับถึงเป็นไฟดั้งเดิมเนี่ยผมเคยเล่นไปก่อนครับ แต่จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ
มีสว่างอยู่สามหลอดด้วย นั่น คือมีสว่างอยู่สามหลอดนะ
ไหน
เออลองไปสีแดงอ่ะตอนดู
จะมีโหมดหกสีกับโหมดสามสีนะครับ เอาเอ้ยนี่มาตอน พี่จะอัดวิดีโออีกอันนึง ฮะ เฮ้ย
เตรียม
พี่จะอัดวิดีโอไอ้
เตรียมเตรียม
เอ้ยไม่โยนว่ะ เดี๋ยวพี่จะอัด TikTok เอาเจมอัดลง YouTube
อ้าว
เตรียมปล่อยว่าวขนาดสามเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นว่าวของพี่ชายครับ อยู่ทางอุบลนะครับ ทำให้พี่เขายังไม่เอากลับครับเก็บโจรนะครับ
เดี๋ยวพร้อมยัง
เอาเลยโก้เลย โก้ระวังไปชนในตัวนั่นด้วยโก้
ไม่ได้ทากาว จะหานิดหน่อยครับจะได้เย็บ
สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ ไหนเจ๊เจ๊ ฮะ
ซื้อย่างกินปลา
เดี๋ยวเขาไปในสามลงคนไป มันลุดแล้ว ว่าไฟไม่พอก็ไม่รู้นะครับ มันเหมือนมันไฟมันเส้นมันบิดอ๋อมันบิดครับ บิดตามปีกว่าวนะครับ
ทีหลังซื้อโดรนไว้ด้วย
สายสนามนะครับ ติดกันนะครับพี่น้องชาวว่าวเราเป็นขนาดสามเมตรหมดเลยนะครับแล้วก็มีว่าวแอกยักษ์หกเมตรนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ